การคำนวณแบบง่ายๆก่อนออกแบบระบบ SOLAR CELL ขั้นตอนแรกก่อนออกแบบและคำนวณ เลือกโหลดที่เหมาะสมและจำเป็น กำหนดไฟฟ้าที่ใช้งาน วางแผนสำรองกรณีไม่มีแดด ความหมายของหน่วยทางไฟฟ้าที่ใช้คำนวณระบบ SOLAR CELL โวลต์ หน่วยที่ใช้เรียกขนาดของแรงดันไฟฟ้า แอมแปร์ต่อชั่วโมง หรือแอมป์อาวหน่วยที่ใช้เรียกความจุของแบตเตอรี่ วัตต์ หน่วยที่ใช้เรียกขนาดของกำลังไฟฟ้า การคำนวณพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวอย่าง บ้านท่านมีหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบแปด วัตต์ จำนวน สอง หลอด ใช้งานวันละ หก ชั่วโมง มีโทรทัศน์สี ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จำนวน หนึ่ง เครื่อง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ใช้งานวันละ สาม ชั่วโมง สูตรคำนวณ พลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้า เท่ากับจำนวนวัตต์ คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้า คูณเวลาการใช้งานจะได้ พลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เท่ากับ สิบแปด วัตต์ คูณ สอง หลอด คูณ หก ชั่วโมง เท่ากับ สองร้อยสิบหก วัตต์ พลังงานของโทรทัศน์สี ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คูณ หนึ่ง เครื่อง คูณ สาม ชั่วโมง เท่ากับ สามร้อยหกสิบ วัตต์ สรุปบ้านของท่านใช้พลังงานไฟฟ้ารวม ห้าร้อยเจ็ดสิบหก วัตต์ต่อ หนึ่ง วัน การคำนวณใช้แผง SOLAR CELL สูตรคำนวณ ขนาดของแผง SOLAR CELL จะเท่ากับค่าการใช้พลังงานรวมทั้งหมดหารด้วย ห้า ชั่วโมง มาจากปริมาณแสงอาทิตย์ที่น่าจะได้ใน หนึ่ง วัน เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วย ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง วัตต์ ดังนั้นบ้านของท่านต้องใช้แผง SOLAR CELL ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง วัตต์ แต่คงไม่มีแผงขนาดนี้ ให้ขยับใช้ไปที่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่สำคัญควรหาสเปคแผง SOLAR CELL ให้ใกล้เคียงกับความต้องการมากที่สุด โดยดูสเปคได้จากด้านหลังของแผง SOLAR CELL การคำนวณใช้แบตเตอรี่ สูตรคำนวณ ขนาดของแบตเตอรี่ แอมป์อาว เท่ากับค่าการใช้พลังงานทั้งหมด หารด้วยแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่ คูณ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดแปดห้า จะได้เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วย สิบสอง คูณ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดแปดห้า จะได้ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แอมป์อาว ดังนั้นขนาดของแบตเตอรี่ที่จะใช้เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แอมป์อาว หรือมากกว่า ฉะนั้นควรใช้ขนาดรุ่น สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์อาว หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์อาว ศูนย์จุดหก คือเปอร์เซ็นต์การใช้งานกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในแบตเตอรี่ ศูนย์จุดแปดห้า คือประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์ เครื่องควบคุมประจุกระแสไฟฟ้า ขนาดของเครื่องควบคุมการประจุกระแสไฟฟ้า ควรมีขนาดเกินกระแสไฟฟ้าของแผง SOLAR CELL เช่น แผง SOLAR CELL ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แปด แอมป์ ควรใช้เครื่องควบคุมประจุกระแสไฟฟ้าขนาด สิบ แอมป์ สูตรคำนวณเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า ขนาดเครื่องแปลงไฟฟ้า เท่ากับผลรวมของกำลังวัตต์เครื่องใช้ไฟฟ้า เท่ากับหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์บวกด้วยโทรทัศน์สี ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จะเท่ากับ สามสิบหก วัตต์ บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัตต์ ดังนั้นขนาดของเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าควรมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัตต์ แต่ควรมีขนาดสูงกว่าสำหรับขนาดที่เหมาะควรใช้ขนาด สองร้อย วัตต์ ซึ่งใช้กับแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ โดยสรุปก็คือบ้านหลังนี้จะใช้อุปกรณ์ระบบ SOLAR CELL ดังต่อไปนี้ หนึ่ง แผง SOLAR CELL ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สอง แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์อาว หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์อาว สาม เครื่องควบคุมขนาด สิบ แอมป์ สี่ เครื่องแปลงไฟฟ้าขนาด สองร้อย วัตต์